สวัสดีครับผม เชิญเที่ยวงานผลไม้อำเภอขุขันธ์ วันนี้จะพามาชมงาน ผลไม้อำเภอขุขันธ์ครับผม งานเริ่มวันนี้ครับผม วันที่สิบเก้ามิถุนาถึงวันที่ ยี่สิบห้าครับผม เดี๋ยวพาไปชมข้างในครับผม ดูครับ ในงาน เฟอร์นิเจอร์สวยๆมากครับผม มีการแสดงสินค้าหลายอย่างครับผม นี่สารแหครับผม ร้านค้าเยอะครับผม แสดงสินค้า หลายรูปแบบครับผม งานเริ่มวันนี้ครับผมวันที่สิบเก้า งานผลไม้ เมืองขุขันธ์ครับผม เดี๋ยวจะพาเดินชมบริเวณงานครับผม เยอะมากครับผมของกินของใช้เยอะแยะครับผม เดี๋ยวพามาชมทุเรียนครับผม นี่ทุเรียนภูเขาไฟ อำเภอคันธละครับผมโลละร้อยครับผม ดูครับ นี่ทุเรียนจาก กันทะลักครับผมโลละร้อยครับภูเขาไฟครับ เดินเรื่อยๆครับผมจะพาชมในงาน ดูครับผม สินค้ามากมายครับ งานจัดขึ้นที่ว่าการอำเภอขุขันธ์ครับผม นี่ ทุเรียนหมอนหมอนทองภูเขาไฟครับ นี่โลละร้อยยี่สิบครับผม ลูกสวยๆครับผม
แต่เนี่ยกรอบนอกนุ่มใน เนี่ย แต่ภูเยอะนะเนี่ย
ของดีเมืองศรีสะเกษครับผม
เนี่ย
ดูครับ เป็นลูกสวยๆลูกใหญ่ๆครับ ภูเขาไฟแท้ครับ โลละร้อย รับประกันครับหวานกรอบครับผม
แข็งเป๊กเลย แต่ลูกสวยแต่เนี้ยสุก
ดูครับ
ปลาร้าไหมคะชิมก่อนได้นะคะ
ครับ
จ้า พี่ย้ายผัก หน้าเลยค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับผม วันนี้มีคอนเสิร์ตครับผม นี่เวทีคอนเสิร์ตครับผม ดูครับ นี่เพิ่งตั้งเวทีครับผม ฝั่งนี้เป็นศาลหลักเมืองอำเภอขุขันธ์ครับผม ครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพลินชาแนลด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ